สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่กบขอมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของพี่กบเองนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้รับทราบว่าพี่กบนะนอกจากพี่กบทำการปลูกทุเรียนแล้ว การปลูกทุเรียนแล้วใช้แนวทางนะฮะการทำเป็นเกษตรอินทรีย์เป็นหลักนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าอินทรีย์แล้วไม่ใช้เคมีนะฮะกบก็ใช้เคมีร่วมด้วยเท่าที่เหมาะสมพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวพี่กบจะให้เพื่อนๆรู้จัก product ตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูเนี่ยใกล้ๆนะอันนี้กระสอบ25โลนะกระสอบเป็นแบบนี้นะ25โลอันนี้แกะแล้ว ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้เรียกว่าวัสดุปรับปรุงดินนะครับ เพื่อนๆครับนี่วัสดุปรับปรุงดิน คือพี่กบเอาอินทรีย์วัตถุนะฮะพวก จริงๆแล้วก็ซื้อปุ๋ยหมักเข้ามาแล้วก็มาผสมมาทำการ บดนะฮะทำบดตีละเอียดอะไรต่างๆแล้วก็มาผสม เขาเรียกว่าธาตุอาหารหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกนะอะมิโนนะยิปซัมนะพี่กบใช้หมดเลยแล้วก็ ตัวจุลินทรีย์ก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะฮะตอนนี้ใช้จุลินทรีย์แล้วก็ใช้ หาได้ก็คือมูลค้างคาวก็ใส่ไปด้วยนะอยู่ในนี้นะเพื่อนครับ นะอยู่ในนี้เลยผสม mix เป็นแบบนี้แล้วครับ นะ แบบนี้นะครับแล้วก็พี่กบก็เติม4600ด้วยนะก็คือเอามาใช้ในสวนทุเรียนของพี่กบเองอะและใช้ดีครับก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับใครที่ นะครับ ติดตามพี่กบคงรู้ว่าทุเรียนของพี่กบเป็นยังไงนะที่พี่กบจะใช้นะ นี่ประมาณ1โลก็ แบบนี้นะ ถ้าต้น 1-2 ปีนะครับประมาณ1โลนะฮะ1โลถึงโลครึ่งนะประมาณนี้พี่กบกะเอานะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ เวลาหว่าน นะเพื่อนนี่เห็นไหมนี่มัน เนี่ยพี่กบผสมมิกไว้อย่างดีแล้วครับก็สามารถที่จะเอามา หว่านรอบทรงพุ่มแบบนี้ มะละกอก็ใส่ได้นะ เนี่ยมะละกอก็หว่านได้ มะละกอก็ใส่ได้ คือเราหว่านแบบนี้นะฮะหว่านเสร็จแล้วครับก็รดน้ำตามที่ผมแนะนำให้รดน้ำถ้าเป็นทุเรียนเล็กแบบนี้เนาะเรารดน้ำตามเลยฮะ3 วันติดเลยนะครับเดี๋ยวพวกระบบน้ำมันช่วยนะก็เรียกว่านำพาธาตุอาหารหรือนำพาสิ่งที่อยู่ในวัสดุปรับปรุงดินนี้นะเอาไปเป็นธาตุอาหารให้กับพืชต่อไปนะครับ เพื่อนๆลองใครสนใจนะก็ติดต่อพี่กบนะที่เบอร์โทรหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ1กระสอบ25โลครับนะครับแต่ถ้าอยู่ไกลก็จะมีค่าขนส่งบ้างยังไงก็ติดต่อพี่กบมานะที่เบอร์หน้าคลิปนี้เลยนะครับ